ได้อยู่ฮัลโหลสวัสดีครับ
พอได้เลย
วันนี้เจอกับช่องผมเหมือนเดิมครับวันนี้เจอโกพรครับโกพรแค่ว่าว กับไอ้ลงครับ ปอไม้เปล่าครับเป็นไม้ไม้ครับไม่รั่วป่ะครับ
ไม่ตันไม่ตัน
ไม่ตันครับนี่ครับ โอ้ไม้มะพร้าวครับตันเท่าไหร่ครับไม้มะพร้าวเนี่ย โอ้เก็บดีขนาดเลยโอ้แต่งแบบไม้เครื่องบนได้เลยเนี่ย
อะไรปะน่ะ
เออ
เนี่ยหกปะนั่นนะ
เครื่องปัดกลางเด่นนี่แหละกันนะไอ้ลงกับแต่งได้เนี่ย ก็ใจแป้งมาแต่งขึ้นก็ได้ด้วยคำเดียวนะ เขายกหูคำเดียวนั่นแหละ เอาละครับนี่ครับ เอาแบกครับแบกแบกเงี้ยกันครับ รถกระดับมาได้ครับเป็นอย่างครับรถอะ
เอาไว้มา เอาไว้ก็ไปวัดเลย เดี๋ยววัดเลยตัดแล้ววันนี้ แล้วก็เอาที่ส่วนที่เบาที่มันออกกลับไปขาย
แม่น
ไอ้ผมมันไม่ใช่ตั้งใจแล้วลุงไม่ต้องมาสนใจผมหรอก
นี่ครับไอ้ลงนี่ไม่ต้องครับไอ้ลงคนแต้ครับไม่ต้องกลัวครับเรื่องเงี้ยการครับ ลุงพรมาเลยครับเงี้ยเงี้ยนะครับพอรถขี้ค้านยกนะครับ ครับลุงพรก็มาตรวจสอบไม้ครับเพื่อเอาไป เอาไปแต่งไม้ครับแต่งเป็นไม้เครื่องบนบ้านบ้านแหลมหลังครับ
ไม่น้อยหรอก
เออคือเมียน้อยครับ เมียน้อยอยู่บ้านบ้านต้นมะพร้าวครับ คนใต้นี่เขาเอากบปัดขัดยังมอได้แบ่งไม้ปื้นน่ะ
แม่ล้านว่า
เออ แต่ถ้าบ้านบ้านหนันซิ่งนี่เอาบ่ได้ครับไม้มะพร้าวครับ
มันแห้งก็ปูย้อมมากันนะ
แข่งแก้แข่งกบ อันนี้ครับนี่ได้ลำแล้วครับเนี่ย
ถ้าเอาก็เป็นตันหมดแล้วนะหลงอ่ะ
เบาข้างใกล้บอก แค่แต่ง
ก็ไปเจ้ห่วงให้เอาวัดเอามาเนี่ยเอามึงกับ
โอ้ลุงพรเอาไปเตอะแค่มันเลอะไม้แค่ไปเอาไม้เปล่าใส่บ้าน แค่เสียที่ผู้เลี้ยงสิ่งหมด
ถ้าลุงพรเบานะจะแป้งคอกงัว เนี่ยจะเอาไม้สักบอกมาบอกเป้าเนี่ยอย่างดีนะ
เอาละครับ
ง่ายจะตาย
นี่ครับเครื่องที่สังหารลงไอ้ลงมึนมึนนึงอย่าโบโบออดเปล่าครับ
เราต้องโบอ่า
เอาไปขายอีกเลยนี่
เอาบ่ เดี๋ยวมาเลย
ว้า
เอามีดเจาะเจาะกินเอาไปแกงได้เลย
นี่ครับนี่ครับครับผู้เชี่ยวชาญครับ เดี๋ยวเอามารออัดยูทูบกันตอนตอนนะครับ
เต็มเลยเอา
แล้วก็ดับรถเด้อดับรถเด้อใส่พวกมาอยู่เด้อ ดับแล้วก็ได้ลุงพันเดี๋ยวแค่อยู่นี่เดี๋ยวแค่ยุ่งกับเรา <laughs> จะไปดับนะ
เดี๋ยวเอาไปแล้วไว้แม่งน้องน้องมัน
เดี๋ยวค่าโทรตังค์กันเดี๋ยวนะเอาเอาไม้ขึ้นรถก่อนนะครับ รถกับบดีครับเมียกระดาครับโกพรครับ อันนั่งกินเหล้าก่อนบอกครับอันนี้ปัญญาแล้วบอก นี่ครับ เนี่ยอย่างมันกึดแยกนะ
ตัดสินใจมอต้องพุทย้อน
ผมไม่มาโบแป้วนุ่มกินครับแป้วผมมีหน่วยแล้วครับ
เนี่ยเนี่ย
ฮะ ครับครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวอัดยูทูบเพื่อพี่น้องเขาได้พอครับ นี่ครับกบพรเป็นสำรวจแล้วครับ
แล้วเป็นแปะวะ ไม่ต้องมาเก็บมันปะอ้อยนะ ก็ไปเฮ้ยลงไอ้ลงเส้นมันดีหรอ
อืม นะครับต้องแก้เส้นให้ลงครับเป็นการทำครับ
ครั้งแรกเลยมาเอาไม้ตันนี้นะ
เอาเถอะเอาเถอะเป็นเจ้าตัง นะครับ นี่ก็เต็มนี่ก็โทรไม้ป้ามันจะหนักอ่ะ
แต่ถ้าพูดกับน้ำออกหมดแล้วเนี่ย
แม่นปั้มเลยเอาไปเลย
เอาเงี้ยพี่สาวมาออดมาป้าไปขายบ่มีตังค์
เออ
เขาบ่มาละ
เออ
ตายละ มีลูกบ่าวอยู่ห้างคนขับรถได้ขี้ค้านนอนเปรย์อ่ะ
เออไอ้ซอน้องซอคือบัดดี้แล้วอ่ะ
โอ้ ซื้อก็ซื้อบ่ได้ขวบซื้อบ่มีตังค์ใช้
พี่สาวอยู่ไหน
นั่นแหละมันหรอ
อ๋อไอ้แรมอ่ะพี่สาว
มันดอนนั่นน่ะ
เออ
เอาไปโบ๊ะเอาไปแกงไข่เขาเอาไปไหน
อ๋อ
บอเอามาเอา เอาเออให้น้องมาเอาให้ให้ลูกมาเอาไอ้ลูกก็บอกลูกจากเปรย์อ่ะ
เอออันก็มาต้องกินไอ้หลงบอกมานะ
โอ้ต้อง ถ้าอย่างนี้นะ แต่มันต้องแรงอ่ะปล่อยมันโอตายไปเลย
นี่ครับ บรรยากาศไม้แก่งป่าอ้อยครับไม้มะพร้าวครับมะพร้าวครับ นี่ครับ ลุงพรลุงพรแต่งสี่บาทเลยก็ได้ดู <laughs> ห้าบาทก็ได้แท้มาดูเนี่ย นี่ครับ
เดี๋ยวเอามีดเนี่ย โบะเอาต้นไม้มันไปกับ
มันหมด นี่ครับไม้ตันนะครับเนี่ยครับ กบอลนะครับเจ้าไปได้กี่เที่ยวแล้วครับ
เดี๋ยวละ
เดี๋ยวสามารถกบอลนะครับวันนี้แรกได้กี่เที่ยวครับ แต่เจ้าเอาไปได้กี่เที่ยวแล้วครับ
เดี๋ยว
เที่ยวหนึ่งได้เงินกี่บาทครับ
พันหนึ่งอะ
ฮะ ตันก็ได้ห้าร้อยแปดป่ะครับ
โอ้โหไม่อย่างที่
เอาแปดตอกเลย
เดี๋ยว ลุง เอาตรงไหนนะ
เก้า สิบ
ตัดนี่คว้างหน่าลุงพร
เล็กกุลนะ
นี่มันโคตรเนี่ย สอง พรอันนี้มันโคตรแน่ บอเลงพอละนี่มันโคตรเนี่ย
เอาละครับ
ไม่ไปบอกไม่ไปบอก เออก็ต้องนำมาซื้อแล้วโอ้โหนี่ก็บอกไปสลากไหม นี่มึงสิ่งตวงเด้อ
เอาละครับนี่ครับ กบพรไม่หลัวครับเสียไม่ครับไม่ใช่กบพรแค่ว่าวครับ เอาแต่มาปะดิ ฮะ เพียน้อยกะ เออ สามมาปะดิ มันจะเรียกว่าสามมาไม่เป้ามันมันกรอบเด้อเวลามันแข่งกรอบเด้อไม่เป้าอ่ะพอบ้านปลงยัดที่หลุมป้านัน
เอามาสิ
เออกับบ้านปลงยัดที่ปึ้งเด้อแข่งกรอบ เล็กโกนักกินมาได้แต่มันแข่งอ่ะ แต่เวลาลมมาแล้วแต่มันกรอบจะไปเอาเหนียว
ไม่กดยิงก่อนว่าไปเล็งไม้ลงบ่เลย มากี่ศอกเลย
สามบาร์เอาอะ
เอามาสิบสองศอกว่ะ เอาสิบศอกแล้ววัดขึ้นมาเนาะ วัดโดนลงมาสองศอกแล้ว
ตัดไปเป็นตันไปไข่อะมันต้องแต่งตัดเป็นตันไปไข่แล้ว
เออเออเออ
จบแล้วได้สตางค์ไอ้ลงเปิดถึงตัว
ตามเลยลูก
อืม
พอแล้วไม่ไม่สักไง
เออ
เขาจะไข่ให้ไปที่ห้าส่วนนะ
โอ้เสียชื่อหมดแล้วครับ
เอาไข่ถึงแล้วครับแม่แล้วก็ตังส่วนนี้เป็นติ๊กติ๊กเนาะ
อ่ะครับกบพรขึ้นเรียงนะครับวันนี้ครับ ย้อนแต่งนิดหน่อยครับ การนี้จะได้กี่ตันครับกบพรครับ
นี่ห้ามบอกส่งตันนะ
สองตันครับนี่ครับรถกู้ชีวิตนะครับ
ถ้าเต็มเนี้ย แค่นบ่ดี แค่น ว่าละ
นี่ครับคนเอายากันครับ
ไม่ใจแรกกูเนี่ยรับมาได้เห็นมาแน่น้ำมันครับ กูว่ามันจะคู่ไหนทีน่ะ
นี่ครับ นี่ครับ ตัดเครื่องบัติดมาครับจะป้อมเข้าเป้าเลยครับเอ้ยตัดหอนเข้าเป้าใส่รถด้วยกบพรนะครับ คือบรรยากาศมันเล่าครับ เอาละครับเนาะ อี พี นี้ขอปิดไว้เมื่อกี้ครับเดี๋ยวพอเขา ขนไม้ก่อนช่วยเขาขนไม้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับ